รัฐบาลรับปากเขาแล้วว่าจะแจกเงินคนละ10,000 บาทชาวบ้านเขาก็รอความหวังอยู่ก็ถ้าจะแจกก็เอาเงินสดแจกแม่นไปเลยหมดเรื่องเขาจะไปใช้หนี้ใช้สินจะไปซื้ออะไรไปผ่อนรถดาวบ้านอะไรก็ปล่อยเขาครับอันนี้จะต้องมีขั้นตอนอะไรยุ่งยากก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจก็ถ้าจะเอาเงินก็แจกให้เขาไปเลยครับผมไม่หวังแล้วครับลูกน้องผมในไร่เนี่ยหวังจะได้เงินแจก10,000เนี่ยนะครับแล้วก็เลือกกันเข้าไปนะครับแล้วเขากำหนดนะหลักเกณฑ์คร่าวๆบอกว่าห้ามใช้เกิน4 กิโลเมตรจากบ้านก็บ้านเราอยู่ในสวนยางเฮียแล้วมันจะไปซื้ออะไรวะร้านค้าสักร้านยังไม่มีเลยและใช้ดิจิตอลมันก็ต้องซื้อโทรศัพท์มันก็ต้องมีโทรศัพท์และคนยากคนจนมันมีโทรศัพท์กันครบทุกคนแล้วเหรอกูไม่รู้เอาอะไร ไม่รู้เขาคิดกันยังไงนะครับผมไม่ค่อยเข้าใจแล้วครับเงินดิจิตอลนะฮะ ก็เหมือนเอาเงินสดไป10,000แล้วไปซื้อแบงก์กาโม่มาแล้วให้ใช้แบงก์กาโม่ผ่านดิจิตอลผ่านโทรศัพท์เปลืองค่าโทรศัพท์ไปอีกอะไรอีกอย่าไปคิดมากเลยแม่นถ้าอยากจะแจกเขาแล้วก็10,000ให้เขาไปเลยครับชาวบ้านนะท่านไม่ได้ทุจริตแล้วครับไม่รู้ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะแจกคนละ10,000เนี่ยผมก็แจกไปเลยครับแจกเป็นเงินสดเลยมึงอย่าเอาไปทำอะไรกันก็เอาเถอะเขาจะไปใช้หนี้ใช้สินหรือจะไป จ่ายค่าเทอมค่าเล่าเรียนลูก <coughs> จะให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องเนี่ยถ้าบ้านหนึ่งมันก็เป็นเงินหลายตังค์นะสมมุติว่าบ้านหนึ่งเนี่ย5 คนได้50,000 บาทเนี่ยโอ้มันขยับเขยื้อนฐานะเขาได้นะผมก็อยากให้แจกแต่ว่าท่านอย่าไปใช้เลยดิจิตอลหาอะไรเนี่ยเอาผมเนี่ยนะผมไปซื้อของเนี่ยร้านค้าบอกให้ผมสแกนนะผมยังสแกนไม่เป็นเลยและคนที่มันไม่ฉลาดแบบผมเนี่ยผมว่ามันมีเยอะนะในประเทศไทยอะโอ้ยท่านอย่าไปห่วงเลยครับว่าเงินสดจะเอาไปเก็บมันไม่พออุดรูแมงหรอกจ่ายมา10,000เนี่ยท่านไม่ต้องครับท่านไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าจ่ายเงินสดไป10,000 บาทแล้วมันจะเก็บมันไม่พอใช้ครับให้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเล่าเรียนใช้หนี้ใช้สินเติมน้ำมันรถอะไรนะฮะผมไม่รู้เขาคิดกันยังไงครับนะฮะอย่าไปพูดนะครับแต่กูงงชิบหายจะแจกอะไรก็ต้องเป็นดิจิตอลอะไรเนี่ยผมพยายามไม่ไปพูดการเมืองนะครับพอพูดอะไรก็มันก็กลายเป็นประเด็นไปพูดเรื่องยาบ้า5 เม็ดก็กลายเป็นไปว่าหมอ5 เม็ดไปอะไรไปนะครับแจกก็แจกเป็นเงินสดไปเลยนะครับหรือจะแจกแบบเก่าก็ได้นะครับผมก็พยายามจะประคองให้มีชีวิตอยู่นะครับต่อไป เดี๋ยวนี้มันต้องบริหารกัน ทาง เทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วไง ไอเรามันคนรุ่นเก่าเว้ยนะครับคนรุ่นเก่ามันก็ลำบากนะครับนี่ผมอายุเท่านี้นะครับคนที่แก่กว่าผมนะได้รับแจกไปเนี่ยนะ ปวดหัว นะครับ ผมก็คิดแบบคนบ้านนอกอะ จะแจกเงินก็ให้เป็นเงินสดผมมาเลยนะครับ10,000นะกลัวจะไม่ใช้อะไรก็จะให้ทยอยผ่อนก็ได้วะกูให้รัฐบาลไม่มีเงินก็ ผ่อนผมเดือนละ1,000 10 เดือนนะครับผมก็ยังได้ ยังมีความสุขแม่ไปรับเงินที่อำเภอกันนะครับเศรษฐกิจหมุนเวียนด้วยเพราะแม่นต้องอะไรอ่ะต้องขับรถไปรับเงินที่อำเภอรับเงินที่อบต.แต่กลัวทุจริตกันอะไรกันมั้งคิดไม่รู้ผมมันไม่ค่อยมีความรู้นะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้เป็นอะไรกับเขาคิดได้ไงก็ไม่รู้นะครับปวดหัวจะดิจิตอลดิจิตอลไอ้เหี้ยพูดกูก็งงแล้วยังไม่รู้เลยรูปร่างหน้าตามันยังไงนะครับถ้าจะแจกหมื่นก็เอาเงินสดมาเลยนะครับหรือโอนเข้าไอ้แบบเก่าก็ได้นะครับ <laughs> ลูกน้องผมปวดหัวครับคือผมทำสวนยางอ่ะถ้าเกิดทำสวนยางแล้วเนี่ยมันบอกว่าเขาไม่ให้ไปใช้ในให้ใช้ในรัศมี4 กิโลมันจะเอาที่ไหนโทรศัพท์ยังไม่มีใช้ไฟฟ้ายังไม่มีใช้นะครับฝนตกนี่มันยังต้องเดินเลยนะครับก็แล้วแต่ท่านคิดนะครับญี่ปุ่นแจกโอนผ่านเข้าบัญชีใช่ไหมครับ คือถ้าโอนเข้าบัญชีเลยเนี่ยแม่นทุจริตไม่ได้ไงจะไปกินเปอร์เซ็นต์ค่าออกแบบค่าอะไรต่ออะไรมันก็ไม่ได้นะครับโอนเข้าบัญชีผมอยากให้เป็นอย่างนั้นครับคุณ คือผมก็มีบัญชีอยู่แล้วผมว่า <coughs> คนเฒ่าคนแก่ลูกหลานก็พาไปเปิดบัญชีได้ท่านก็โอนเข้าบัญชีไปเลยของแต่ละคนเนี่ยคนไทยมีกี่คนก็โอนไปตอนท่านรับปากเนี่ยไม่ได้บอกนะว่าจะไม่แจกใครบ้างอ่ะผมก็ยังคิดว่าผมจะได้อยู่นะ10,000นะฮะแล้วถ้าแจกแล้วไปตัดสิทธิ์ผมเนี่ยว่าผมไม่มีสิทธิ์ได้เนี่ยเหมือนกับท่านมาหลอกผมนะอย่าไปพูดเลยครับเดี๋ยวเอาเรื่องสัพเพเหระเราดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวไลฟ์ไม่นานนั้นเหนื่อยจังเลยเดี๋ยวถ้าเขาแจกจริงๆเนี่ยก็จะต้องออกมาว่ากันนะครับเงื่อนไขหาอะไรเยอะแยะมั่งไม่รู้ผมก็เห็นในสื่อออนไลน์นะครับไอ้นั่นก็ใช้ไม่ได้ไอ้นี่ก็ใช้ไม่ได้โหมึงอย่าแจกดีกว่าว่าชิบหายนั่งรอมาเนี่ยผมว่าแม่นเอากระป๋องใบไปนั่งขอทานแถวตีนสะพานลอยเนี่ยเดือนนึงก็น่าจะได้10,000แล้วล่ะนี่รอเคาะกะลาให้หมาดีใจมานะครับยังไม่ได้สักทีมันผ่านมากี่เดือนแล้ว7 เดือน8 เดือนแล้วนะครับไม่ต้องนะร้องเพลงแบบผมเนี่ยเอากะลาไปอันนะใส่แว่นดำนะครับดวงตาของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลงกูว่าได้มากกว่าหมื่นนะครับร้องเพลงขอทานเนี่ยมันโอนเข้าบัญชีโดยตรงมันจะทุจริตซิกแซกอะไรกันไม่ได้อะสินะครับคือผมก็อยากให้ทำตรงๆนะครับถ้าอยากแจกก็ไม่เป็นไรครับจะกู้มาจะแจกชาวบ้านกันเพื่อให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนก็เอาเลยครับ โอนเงินเลยมึงจะไปแปลเป็นดิจิตอลดิจิตอลทำไมวะโอนให้ชาวบ้านโดยตรงเลยมันจะอะไรนักหนานะครับนี่เฉพาะค่าออกแบบก็ล่อไปกี่ล้านแล้วข้อแค่วิจัย นะครับว่าจะใช้คุ้มทุนหรือเปล่าโอ้มันไม่เข้าท่านะครับมันไม่เข้าท่าผมก็ฟังข้อมูลจาก เหมือนชาวบ้านทั่วไปครับผมก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะครับมันไม่รู้แจกไปเลยนะครับ รอมาแม่นเท่าไหร่วะ8 เดือนแล้วยังไม่ได้แจกเลย กี่เดือนนะ8 เดือน8 เดือน ตีซะว่า6 เดือน6 เดือนคูณ30 10 วันก็เท่ากับ180 วัน180 วันแล้ว10,000หาร180 วันได้วันละ55 บาทไอ้เหี้ยไปนั่งขอทานดีกว่านะครับนั่งขอทานตีนสะพานลอยอ่ะหรือเดินแถวตลาดนัดนะครับใส่แว่นดำอันนะครับได้วันละ55 บาทก็ได้หมื่นแล้วไม่ต้องไปง้อใครมันต้องบอกเขาครับตอนประกาศนโยบายมาเนี่ยว่าจะไม่แจกคนที่มีเงินฝากเงินออม 500,000 บาทถ้าผมมีเงินฝากเงินออม 500,000 บาทผมก็ไม่ได้ผลประโยชน์จากการแจก10,000ผมก็ไม่เลือกคุณนะครับผมก็ไม่เลือกคุณแต่ตอนนั้นนี่คุณไม่บอกนี่ว่าใครมี 500,000 บาทหรือเป็นข้าราชการระดับไหนไม่แจกพูดเหมารวมว่าจะแจกมันช่างแม่นเถอะแจกไม่แจกก็แล้วแต่เขาเถอะครับหากระลาใบกระป๋องใบไปร้องเพลงขอทานแม่นตีนสะพานลอยอ่ะ180 วันวันละ55 บาทก็ได้10,000แล้ว ผมไม่ชอบนะครับไอ้มาหลอกเขาเนี่ยผมไม่ชอบนะครับผมไม่เล่นการเมืองและก็ไม่คิดจะลงสมัครรับเลือกตั้งอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันมาหลอกลวงเขาหลอกลวงชาวบ้านเนี่ยผมก็จะออกมาด่าแม่นทุกวันเนี่ยแหละครับใช่ถ้าขอทานต้องร้องเพลงประกอบด้วยคือหุ่นเราเดี๋ยวเขาด่าเอาว่าเหี้ยร่างกายยังแข็งแรงแล้วมาขอทานทำไมนะครับ <laughs> ต้องทำเป็นตาบอดครับต้องหลอกลวงชาวบ้านมึงยังหลอกชาวบ้านได้เลยนโยบายอ่ะกูก็เอาแว่นดำมาใส่นะครับทำเป็น คนตาบอดหน่อย <laughs> ตำรวจจับนะใครไปขอทานเนี่ยนะครับ เล่ร่อนขอทานนะครับตำรวจจับนะครับเอาแค่ว่าเราหิวเราก็มีข้าวกินเราเพลียเราเครียดเราก็เอนหลังนอนได้นะครับมีพัดลมมีแอร์ยิ่งหรูใหญ่ ฝนตกหลังคาไม่รั่วนี่ผมก็ถือว่าเรามีความสุขแล้ว นะครับ